ยายมื้อนี้ได้จักหัวอันรอบนี้ได้จักหัวแล้วยายรอบนี้
16หัว
โอ้เฮ็ดแต่มื้อแล้วล่ะนี่ได้16หัวนี่
โอ้ยแต่สงกรานต์มานี่จักมื้อ
เก่งแท้ว่ะเฮ็ดย้อมสีเดียวกันหมดเลย
ย้อมสีเดียวกันหมด
16หัว โอ้ย้อมแต่มื้อใดล่ะนี่
นี่ย้อมหลายมื้อแล้วย้อมมื้อเช้าตากอยู่พุ่น
โอ้มื้อเช้าตากอยู่บ่ทันเอามาเก็บ
มันแห้งหมดแล้ว นี่ย้อมไว้
แนวนั้นก็มาย้อมแล้วแล้วเราก็มาสะสางจั่งซี้ล่ะติ
ไล่
ฮะ
อย่าไปบอกกงปานนั้นตัวนี้นะ
<laughs>
มึงบอกกงปานนั้น
ตัว
เขาบ่ให้เงินมึงดิ
ไปสิมาหา
เอาพวกเขาซื้ออยู่นั่นเนาะ
โอ้ยผู้เขาซื้อก็อยู่ตลาดพุ่น
<laughs> อันนั้นเฮ็ดแล้วแล้วก็มาสะสางหัวให้มันเรียบร้อยก่อไว้จั่งซี้ล่ะว่าติแต่เอามาเบิ่งจักอันดูก่อแล้วมันสิเป็นแบบใดอ๋อมันก็สิเป็นแบบนี้หั่นลำอ้อมลำแอ้มไว้จั่งซี้พร้อมสิเอาไปทอไปตำแล้วบัดนี้เราก็ไปแก้ฟางออกจ้ะพี่น้องแก้ฟางออกแล้วก็สิไปปั่นหลอดปั่นหลอดแล้วก็สิไปทอเป็นผ้าถุงพี่น้องผ้าถุงทอมือก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องวิธีเฮ็ดมัดแล้วแล้วก็มาย้อมย้อมแล้วก็มา
ว่าเฮ็ดยากเลยเสียสิได้เงิน
แม่นอยู่อันใดก็ยากหมดล่ะคนเราเฮ็ดหยังก็มีแต่แนวยากๆล่ะบ่ง่ายจักอย่างแต่กินข้าวใส่ปากแท้ๆก็ยังยากอยู่เนาะเอาข้าวใส่ปากก็ยากอยู่เดะคนห่าลางเที่ย
แม่น
ยังให้ผู้อื่นได้ป้อนอยู่เดะ <laughs> ห่าลางเที่ย <laughs> นี่ตัวสิเฮ็ดแล้วเฮ็ดได้ก็ยากหลายขั้นตอนคัก
บ่เฮ็ดละเอียดเฮาก็เขาก็ว่าให้คือเก่าต้องเฮ็ดให้มันละเอียดก็ไปพร้อม
เอาไว้นำหมู่มันบัดอันนี้ได้ก่อแล้วแล้วก่อแล้วแล้วก็ใส่ถุงยางพร้อมจำหน่ายตัวบัดนี้
มัดเป็นคน
มัดเป็นคนเป็นคนไปเลย
แนวใดแนวนั้นมันมีสองแนวดอกวะ
มีสองอย่างบ่มีสองลาย
มีสองลายนี่บ่ได้เฮ็ดตัวแล้วนกหัวจะได้เฮ็ดนี่เฮ็ดสองรอบนี่ล่ะวะมันขายหมดได้บุมันจังเฮ็ด
จั่งซี้แล้วก็มาสะสางหัวมันตีนมันจั่งซี้แหละพี่น้องฟางเราก่อนเราสิปลดโฮงมีเราก็เอาฟางสอดไว้ก็เพื่อยามจั่งซี้แหละพี่น้องจับง่ายบายง่ายคันเราเอาไปใส่เอาบ่ได้เลยนี่ฟาง
โอ้ยบ่เฮ็ด บ่ห้อยบ่ได้แล้วบัดยามปั่นแล้ว
เราก็ห้อยใส่ทางหัวทางตีนจั่งซั้นพี่น้องเราก็จกใส่รูจั่งซี้แหละพี่น้องเห็นบ่ฟางมันก็มีประโยชน์แบบนี้แหละพี่น้องเวลาเราสิมาปั่นหลอดปั่นหยังเราก็สอดเข้าในนี่ล่ะใส่รูปั่นหลอดก็ได้มาเฮ็ดอิหยังเราก็ต้องสอดเข้าจั่งซี้
วันเอาเข้ามา
คันบ่เอาฟางใส่ก็เอาบ่ได้ บ่จักหม่องสอดหม่องจกหม่องหา
บ่ถืกกันแล้ว บ่เอาฟางใส่
ห่าลางเทื่อลืมเอาฟางใส่ได้ถิ่ม ได้ปั่นใหม่ <laughs> เอาบ่ได้ มัดแล้วก็บ่จักลำไผลำมันพร้อมแล้ว บ่จัก
บ่ลืมจักเทื่อเดี๋ยวนี้ แต่กี้ลืมดูอยู่ ลืมเอาฟางใส่
ยายรัตก็มาเลาะบ้านคือเก่าล่ะพี่น้อง เลาะบ้านไปเบิ่งผู้นั้นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เฮือนยายรัตพี่น้อง ตรงข้าม เข้ามาในบ้านก็เบิ่งว่าหน้าบ้านยายรัตพี่น้อง รกตึงอยู่ บ่ได้ค่อยได้เข้ามา หญ้าใกล้จะท่วมเฮือนข้อยแล้วพี่น้อง มาแต่ไส
เอาขิง ข่า ตะไคร้ ไปต้มอาบ
มาแล้วก็สิย่างกายเฮือนเจ้าของเด้พี่น้อง เห็นบ่ มะม่วงก็หลาย น้องไข่มุกว่าอยากไปเล่นนำหมู่ ซั่นไปหาน้องไข่มุกจักคราวก่อน มานำยายแล้วกัน ให้หนูไปเล่นกับเพื่อนหน่อย ว่าซั่น น้องไข่มุกว่า ไปฮอดไสแล้ว เอาคือมิดมีแต่ไทเฮือนนี่ไปไสหมด ยายถา เฮ็ด ยายถา มีไข่มุกบ่ในนี่